สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ คุณแม่ๆทุกๆท่านเลย สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ วันนี้นะคะก็ให้บุญรอดเข้ากับเทศกาลสักหน่อยนะคะ นี่เทศกาลสงกรานต์นะคะ ของบุญรอดนะคะ ปีนี้ก็เงียบเหงามากๆเลยนะคะ เงียบเหงามากๆเลย เราก็อยู่กันแค่ครอบครัวเดียวนะคะ จากเมื่อก่อนก็สนุกสนานนะคะ มีพี่ๆอยู่กันเยอะนะคะ ตอนนี้สงกรานต์ปีนี้ของเราก็เงียบเหงาหน่อยค่ะ แต่ความสุขของบุญรอดก็ยังเท่าเดิมนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ เทศกาลสงกรานต์นี้ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่น้องรอด ก็อุ้ย
บุด
อุ้ยลื่นลื่น
ตะเลิด
<laughs> ลื่นนะคะ ก็ให้เล่นแบบมีความสุขนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่อ่างนี้ก็จะเล่นไม่ได้แล้วนะคะ รู้สึกจะเล็กไปแล้วนะคะแม่ๆค่ะ อ่างนี้ก็รู้สึกจะเล็กไปมากๆแล้วนะคะ
จะมาโดดเขาเหรอลื่นก่อนเอาไปเลย
ไม่ โอ้โหโอ้โห เล่นกับน้องควานด้วยนะคะ
เชือกขาจะหลุด เอ้ย นั่นไม่ดี
อ่ะจะพังไหมนะคะ มารอรุ้นกันนะคะ อ่างยี่ห้อนี้จะทนทานแต่รอดไหมนะคะ
ตัวดักอ้างอย่างเดียวอย่าคิดใส่
กินน้ำกินน้ำ
ที่กระป๋อง
กินน้ำนะคะ ดำเมี่ยมเลยพอได้โดนน้ำตุเนื้อตัวก็หล่อเหลาเอาการเลยนะคะ คุณแม่แม่จ๋า เดี๋ยวก็พลิกคว่ำอีกน้องรอดทำดีๆลูก ก็นำคลิปนะคะ มาฝากคุณแม่ๆกันนะคะ ลูกชายของคุณแม่ๆก็ค่อนข้างมีความสุขมากๆเลยนะคะ ช้างน้อยกับน้ำก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ โอ้โหชายรอดนะคะ หมูรอดของเราไม่ธรรมดาเลยนะคะ คุณแม่ค่ะเล่นแบบสนุกสนานมากๆนะคะ
ไม่เข้ามานะ
<laughs> โอ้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 
รู้ว่ารู้นะรู้นะ
น้องยานี่โอ้โหจะโบแล้วนะคะ ใช้ จะทะลุแล้วน้องรอดใช้งาแทงนะคะ นี่แม่ๆจ๋า นี่เป็นรอยเลยนะคะ เป็นรอยรูตรงนั้นเลย2อัน เล่นดีๆไม่เอา เดี๋ยวไม่มีคะแนนแล้วเด้อ พังก็คือพังแล้วนะลูก นี่นะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะอ๋อลื่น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  สะใจเลย วันนี้แม่ควานก็ได้อัปเดตคลิปให้แม่ๆนะคะ ได้หายคิดถึงนะคะ น้องรอดกันด้วยนี่จะพังแล้ว จะพังแล้ว ดำน้ำนะคะ น้ำเป็นสีกาแฟเลยอ่ะ น้องรอด เป็นสีกาแฟเลยพี่รอดจ๋า เป็นอัดกระป๋องไปแล้วนะคะ นอนได้ก็ลุกขึ้นหรือเปล่า โอ้โห เนื้อตัวแบบหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ ปกติก็จะซนมากนะคะซนจนตัวเองแบบเลอะเทอะนะคะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวลื่นนะน้องรอด ไหนพี่ควานอย่าไป เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เฮ้ยมาใกล้มาใกล้
อย่าน้องรอดกลับมา
อุ้มแม่น้อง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  น้องน้องน้อง
อย่าไปอย่าไป
น้อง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 
ดูนะคะเทียบกับพี่ควาน เทียบกับพี่ควานแล้วก็คือบาเรอบาร่าแล้วนะคะ
โอ้หิวหิวแล้วหิวแล้ว
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวต้นยางพังลูก โอ้
เดี๋ยวนะโอ้
โอ้โห อาการเป็นยังไง แม่เป็นห่วงแม่เป็นห่วงนะคะ ทักทาย พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว
รู้ว่าหิวอึดก่อน
นี่ไปเล่นไปเร็วเร็วเร็ว
เสามันโยก
เสามันจะพังแล้วลูกมาเล่นต่อเลย
โอ้แซม
เอออ่ะเอา เต็มที่ไปเลย
มันจะทะลุ
มันจะพังมันจะพังน้องรอด ไม่ต้องพ่อออกไปเลย
นี่
พ่อออกไปเลย คุณแม่คะนี่อันนี้คือทะลุเกือบทะลุนะคะที่เป็นรูอัน สองอันนี้เห็นไหมคะที่เป็นสีขาวๆจุดๆก็คือน้องรอดนางใช้งานะคะน้องใช้งาแบบว่าดันออกมาเลยเกือบจะทะลุนะคะ นี่นะคะสงกรานต์ชุ่มฉ่ำใจนะคะ พอแล้วพ่อแม่เขาเป็นห่วง พอแล้วมั้งพี่กั๊กดึงออกไปเลยเปล่า
อุ้มกัน
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
อุ้ม อุ้มกัน เดี๋ยวนะอุ้มกันอุ้ม
ไม่อุ้มแล้วเดี๋ยวแม่เป็นห่วงลูก
อุ้มกันอุ้ม
น้องเลอะแล้วนั่น น้องเลอะแล้วบุญรอด
อุ้มยังอุ้มอุ้ม
โอ้เดี๋ยวหาอะไรกินแล้วนะคะ
อุ้มยังอุ้มยัง
วันนี้แม่ควานนะคะ
อุ้ม
กินหัวไปเลย แม่ควานก็นำคลิปนะคะสั้นๆนะคะอัปเดตความน่ารักความสดใสของบุญรอดมาฝากคุณแม่ๆกันนะคะวันนี้หนูน้อยจะเพลียแล้วหรือยังคะอยากเล่นต่อหรือเปล่า อ่ะ จัดเต็มจัดหนักตลอดนะคะ น้องรอดมันจะพังเอาเด้อนี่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  ไม่มีโอ้ดูนะคะแม่แม่ ยังสนุกสนานต่อเนื่องนะคะพี่รอดของเรานะคะ ยังสนุกสนานต่อเนื่องเลยวันนี้แม่ควานก็ต้องกลับลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณแม่แม่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ได้นะคะในคลิปหน้านะคะ ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับแม่ควานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวแม่ควานจะมาตอบคอมเมนต์นะคะคุณแม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ